Medicine, I don't need a doctor, and I tried everything, needed something stronger. In your eyes, life begins. I can't wait no longer. I don't know where to go, but I know that you'll keep me from going under. Okay, hilltop, baby, I'm shot from the hill. Wristwatch counting down the time that we here. Lift off, we could take a flight anywhere.
นี่ครับสวัสดีครับ
Lately, making all my problems disappear. You know me better than I know myself, yeah. And I don't like to ask for help, but I know you could always tell. When I feel like I'm someone else, my body just keeps on breaking down on you. Always know what to do. One, two, three. She's my medicine. I don't need a doctor, and I tried everything, needed something stronger. In your eyes, life begins. I can't wait no longer. I don't know where to go, but I know that you'll keep me from going under. I don't know where to go, but I know that you'll keep me from going under.
สวัสดี ครับ ได้ยินเปล่า
We
ทันเวนทันไหมทันอยู่แล้ว ดีครับ สวัสดีครับ เล่นกับใครเขาเล่นคนเดียวครับ ใครเล่นด้วยฮะ เขาทำงานกันหมดแล้วเพิ่งมาเหรอใช่ครับผมเพิ่งมาครับ เจลครับสวัสดีครับคุณเอนนี่ ถ่ายคลิปเมื่อเช้าเลยใช่ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ใช่ผมตัดผมมาครับ ต้องเป็นสติแตกมากทันอยู่แล้ว อยากกลับไทยเหรอ โอเคครับผมกลับ เดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนขอบคุณครับ พาไปสองวันแล้วจะพาไป ไม่เป็นไรน้องน้องโอเค สวัสดีครับ บีเจมนั่นเกม ไหนครับ เล่นคนเดียวค่ะ ผมเล่นคนเดียวครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่เล่น Delta Force ครับวันนี้ อ๋อ Background Music ใช่ครับ อันนี้ สวัสดีครับ ต่อต่อไม่แจ้งเตือนอีกแล้ว สวัสดีครับ แก้ทรงผมยัง ยังไม่ได้แก้เลยครับ ทาน ทานข้าวยัง เดี๋ยวค่อยทานนะครับผม สำหรับที่เราคอยดูใจมากขอบคุณนะฮะ ติดเจลมาก พี่นาวีกับพี่ไนท์เหรอครับ ขอบคุณครับ เหมือนภาพผมมันกระตุกกระตุก สวัสดีฮะ ไม่นานนะครับ เกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับ เอ่อ ยิง ทหารนะทหารนะ เราคมเข้มแต่พอ อืม ขอบคุณนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้เลยครับได้เลยครับสบายมากครับ คนเดียวครับ อืม กินไปเรายังวันนี้กินน้ำมะพร้าวปั่นวันนี้ไม่ทำหกแล้ว เดี๋ยวผมอาจจะลงก่อนนะทุกคนเพราะว่าภาพผมค่อนข้างกระตุกมากเลยอะ ภาพมันค่อนข้างกระตุกมากเลยอะ แต่ฝั่งผมคือกระตุกมากอะทุกคน เนี่ย กระตุกมาก ฝั่งผมกระตุกมากเลยอะมัน จะเล่นได้ใช่ไหม <laughs> We're playing today. Just only me. Only me. Just only me. กระตุกยังครับยังกระตุกอยู่เลยครับ เล่นคนเดียวครับ Thank you.
เดี๋ยวผมลงเลยแล้วกันนะครับทุกคนแล้วเจอกันนะครับทุกคนรีบพักผ่อนกันด้วยนะครับผมขอขอโทษด้วยนะครับผมวันนี้มาแป๊บเดียวเอง บ๊ายบายครับสวัสดีครับขอโทษด้วยนะฮะ ไว้เจอกันไว้เจอกัน